ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม ก็วันนี้มาเยี่ยมเยือนของ ทีมย่ำนาของทางจังหวัดชัยนาท สักหน่อยนะครับผมแต่ว่า อันนี้ไม่ใช่เป็น เกียร์โฟเนาะทีมนี้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ อาจะเป็นการมารีวิวรถหัวลากนะครับผม โอ้ แค่รถย่ำนาเนี่ยเดี๋ยวรถย่ำนาไว้ดูคลิปหลังนะครับ เพราะว่าเห็นรถหัวลากแล้วรู้สึกว่า ชอบนะครับผมเพราะว่าเขาใช้เป็น ชุดไดสตาร์ทนะครับ เป็นเครื่องคูโบต้า แซด ที หนึ่งห้าห้านะครับผม แล้วก็ภายในรถเขานั่นก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ นี่นะแบตเตอรี่นี่นะ ก็ใช้เป็นโครงกระทิงแดงนะครับ เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้ แล้ววินเนี่ย เล็กนิดเดียวนะครับเพื่อนๆน่าจะหน้าห้านะครับ ข้างหน้าห้าหลังห้าเลยนะครับนี่ ขนาด วินหลังเดิมๆของ กระทิงแดงนั้นก็ถือว่าไวแล้วนะครับผม แล้วมาเจอแบบนี้เนี่ยจะไม่ไวไปใหญ่ <laughs> เพราะว่ามันอันนี้เนาะ มูเล่ของชุดไดสตาร์ทนี้ รู้สึกว่าเล็กเนาะ แต่ว่าเหมือนกับว่าจะหนานะครับนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ยังกะยังกะของเครื่อง เก้าจุดห้า เลยนะครับผม
รถได้สตาร์ทหน่อยดิ
เนี่ยแล้วก็ ใช้เป็นกระทะของรถยนต์นะครับผมรถใครพี่รถพี่เหรอ นี่เจ้าของรถนะครับชื่ออะไรพี่
นิวครับ
นิวอ๋อชื่อนิวนะครับ วิธีสตาร์ท สตาร์ทง่ายอย่างยกยกวาล์วป่ะ
ไม่ต้องยกครับ
อ๋อ ไอ้แล้วระบบนี้เขา เป็นไดชาร์จไปในตัวใช่ไหม
ไม่ครับนานๆชาร์จเองครับใช้ตู้ชาร์จใช้ตู้ชาร์จ
อ๋อ อ๋อเราต้องถอดแบตออกมาชาร์จ
คีบเลยครับคีบคีบนี่เลยตัวเลย
อ๋อคีบคีบที่อันนี้เลยอ๋อครับ เออ แล้วได้นานไหมพี่ก้อนหนึ่งเนี่ยสตาร์ทได้ประมาณกี่ครั้งนะ
ก็อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
ประมาณสองอาทิตย์ อืม
ถ้ามีไดชาร์จก็จะต่อเนื่องเลย
อ๋อครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราไปติดตั้งไดชาร์จได้อีกไหม
ได้ครับเนี่ยตัวนี้ติดตั้งมาใหม่ ของเดิมไม่มี
อันไหน
ตัวหน้าครับตัวหน้า
คันคันนู้นเหรออ๋อ มาดูรถ เครื่องเรียบร้อย
นิดหน่อยครับ
อืมนิดหน่อยนะครับน่าจะมีสปริงซิ่ง โอ้ช่างเทพ อ๋อนี่คันนี้นะครับเพื่อนๆมีไดชาร์จนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อเป็น น่าจะ อ้าว แล้วไงพี่ อ้าวสตาร์ทได้ฟังเลยแล้วไดชาร์จทำงานยังไงพี่
ก็สะพานออกครับเทใส่นี้เกี่ยวกับร่องนี้
อ๋อ อ๋อสตาร์ทเกี่ยวกับร่องนี้
ใน ไหน
อ๋อครับ ไม่เป็นไรครับก็เข้าใจแล้วนี่นะผมได ชาร์จนะครับ ก็เข้ากับสายพานร่องในนะครับผม ไอ เป็นโครงของกระทิงแดงนะครับ แล้วก็วินก็หน้าห้าเหมือนเดิมนะครับสเต็ปหน้าห้าทั้งหลังก็ห้านะครับ เออ รถแรงนะครับพอละ ก็จะมีรู้สึกว่าจะทีมนี้ก็จะมีอ่าเดี๋ยวผมนับก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดโอ้ เจ็ดคันนะครับผม เจ็ดคันพิกัดตรงนี้อยู่อยู่ที่ไหนพี่นะอำเภออะไรนะ
บ้านอำเภอเนินขามครับ
เนินขามบ้านบ้านตำบลอะไร
ครับ อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านบ้านกลางครับ
บ้านกลาง
ครับผมอำเภอเนินขามตำบล
ตำบล
ตำบล เฮ้ยแชมป์นี่ตำบลอะไรเนินขามเนินขามเป็นอำเภอแล้วอ่ะเนินขาม ตำบลเนินขาม
อ๋อเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท
อำเภอเนินขามใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวคลิปหลังต้องอ่า รู้สึกว่า อ่า พี่นันนี่ วี ไอ พี นะครับเนี่ย รถของ โรงงานนะครับ รถกระบะโรงงาน <laughs> วันนี้ยังเลยอ่ะ เอากระบะโรงงานมาใช้นะครับผมสำหรับคันนี้ โรงงานของโครงตานกนะครับพอดีว่าพี่เขา อ่าทำงานอยู่ข้างในโรงงานเนาะ อยู่ข้างในโรงงานเมืองขยายจากคนนะครับก็ ถ้าจำได้ก็พี่เขาอ่าไป อ่าซ่อมรถให้ผมนะครับ ไอ้นก หนึ่งสี่หนึ่งคันของปตาผมนะครับที่มันลูกปืนมันแตกนะครับ คันนี้ก็หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ กับเครื่อง อี ที เดี๋ยวต้องรอรีวิวทีหลังนะครับ เดี๋ยวไปไปดูรถลากนะครับผม อ่าแล้วก็คันนี้ นี้ก็เป็นยันมา อ่ารหัส ร้อยยี่นะครับผม อ่าตามอ่างนี่เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดู ตามเครื่องนี้ไม่รู้นะครับบางทีเขา ใส่ฝานู่นฝานี่มานะครับก็จะดูไม่รู้นะครับต้องสังเกตที่อ่างเอานะครับ ก็เป็น โครงกระทิงแดง แล้วก็ วินหลังหน้าห้านะครับ พี่แดงเหมาหมดเลยใช่ไหมรถพวกนี้นะ
ถ่ายถ่ายล้อช่วยแรงอันนี้ไม่ใช่ของมันนะ
อันไหน
ล้อช่วยแรงตรงเนี้ย อันนี้เป็นของร้อยสิบ
อ้าวเป็นมูเล่ของร้อยสิบ
จะ มันก็เพิ่มแรงม้าดีกว่าเดิม
อ๋อคันนี้ เป็นมูเล่ของ อี ที ร้อยสิบนะครับมันใส่ด้วยกันได้เลยพี่หรือว่า ฮะต้องแปลงใช่ไหมอ๋อ ต้องแปลงนะครับ นี่นะครับพี่แดงฝีมือช่างของทีมงานนี้นะครับผม ที่อู่มีมีตอนนี้ทำไหมพี่
อ่าตอนนี้มีอยู่ตวงเหลือตวงหนึ่งครับ
อ๋อไปเยี่ยมชมที่อู่ได้ไหม
ได้
อ่าเดี๋ยวผมพาไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมที่อู่นะครับ เผื่อเพื่อนๆนะสนใจนะครับอยาก จะลองเอามาทำแรงๆบ้างนะครับสำหรับ ทีมงานนี้ที่เขาใช้รถกันนะครับผม
ใช้งานได้
ใช้งานได้แล้วก็แรงด้วยไม่มีพัง อ๋อนี่นะครับสเต็ปรถย่ำนานะครับผม จะต้องแรงเร็วแล้วก็ทนนะครับผมไม่ใช่ว่าจะแรงอย่างเดียวแต่ว่าไม่ทนนะครับ เนี่ยใส่ อี ที มูเล่ มูเล่ อี ที นะครับสิบเอ็ด แหมก็แปลกเหมือนกันนะผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับอาจจะไปกึง อ่าชุด ที่ไออันนั้นเนาะ นะดูรถยำนาของเขา
เออ เออพักไม่ก็จะขึ้นละ
เป็น เป็น อาร์ ที แต่ว่าใส่ถัง อี ที
ลอกลอก
<laughs> เออก็เป็นไปแบบนั้นนะผม เดิมๆมันก็เหมือนกับว่าจะอยู่ยากเนาะ อ่า อ่าแล้วเหลือคันนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดู อ่าคันนี้ก็
นี่เป็นร่องดีจัง
อ๋อรู้สึกว่าวินหลังจะเดิมนะครับแต่ว่า ใส่เป็นร่องเล็กนะครับแต่ว่าร่องเล็กก็ยังหน้าใหญ่อยู่นะ ร่องเล็กก็รู้สึกว่าจะหน้าเจ็ดป่ะ
ไม่เข็ด
หน้าเจ็ดนะครับ แต่แต่ว่าอันนี้ใช้วินหน้าหกเลยนะครับผม ถึงจะหน้าเจ็ดแต่ว่าเขาใช้ไอ้มูเล่หน้าใช้วินหน้าหกนะครับ แบบนี้ก็ต้องวิ่งอยู่แล้วนะครับไอ้กระทิงแดงเนี่ย รู้สึกว่ารถลากแถวแถวทางนี้ที่ผมเคยเจอนะครับก็จะเป็นกระทิงแดง ซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ มีชุดแต่งมีอ่า หัวเกียร์นะครับเนี่ยอย่างกับรถกระบะเลยนะครับรถกระบะผมยังอายนะครับเนี่ยหัวเกียร์ยังเป็นของโรงงานนะครับ แหมเข้าใจทำปะเนี่ย <laughs> เนี่ยท่อ อ๋อมาจากช่างหนุ่ม หันคา อืม อู่นี้ก็โด่งดังนะครับมีเพื่อนๆแนะนำผมมาหลาย หลายท่านนะครับว่าให้ใช้ของ อู่นี้นะครับ ลงกึ่งธนกิจมีหลายแล้วกันนะโอเคเนาะคันนี้ก็เป็นกระทิงแดงนะครับเดี๋ยวไปอีกคันหนึ่งนะครับผม คันนี้เป็นไรพี่เนี่ยโค้งของอะไรเนี่ย
ของกระทิงแดงเหมือนกัน
ของกระทิงแดงนะครับนี่สเต็ป ห้าหลังห้านะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสตาร์ท มือนะครับผม หมายถึงว่ามือหมุนเนาะ นี่นะครับแต่เป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม นี่นะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่นะครับ ก็หางของกระทิงแดงนะครับ โอ้กระจอกแท้ว่ะ ภาษานี้แถวบ้านผมนิยมใช้นะครับนี่กระจอกแท้เนี่ย <laughs> นี่นะครับกระทิงแดง เค เอส รู้สึกว่ามือสองนี่ก็ยังแพงนะครับสำหรับไอ้หางกระทิงแดงนี่นะครับผม ก็ราคานั้นก็มีหมื่นอัพนะครับหมื่นสี่หมื่นห้า ก็ราคายังสูงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคันไหนวิ่งวิ่งไวสุดเนี่ย จะฝากกล้องไปสักตัว <laughs> ก็จะฝากกล้องไปสักตัวนะครับผม อ่าจะได้รู้นะครับว่าความเร็วของเขาได้เท่าไหร่นะครับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ติดตั้งกล้องไว้ให้นะครับเผื่อวิ่งบนถนนลาดยางนะครับว่าจะได้ความเร็วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระบะตามตูดนะครับว่าวัดความเร็วได้เท่าไหร่นะครับผม ได้ไหมพี่ เนาะ อัดอัดเต็มสูบเลยนะ อ่าเดี๋ยวจะฝากกล้องไว้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเจอกันที่บนถนนนะครับผม อ่าก็ได้เห็น ความเร็วกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆผมขับ กระบะตามไม่ทันนะครับว่าจะมาวัดให้ดูนะว่ารอบไมล์จะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม นะสำหรับคันเมื่อกี้นะครับผม นี่คันนี้ครับตอนนี้มาถึงบึงนาแล้วเนาะเนี่ย โอ้โหวิ่งแต่ว่า พี่เขาเคยวัดแล้วนะครับผมก็วัดที่เข็มไมล์กระบะอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม รถหนักนะครับลากลากไอ้เจ้ารถรถย่ำนามาด้วยนะครับผมก็วัดได้ที่แปดสิบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารถรถเปล่านี่อาจจะได้เป็นร้อยเลยนะเห็นพี่เขาบอกว่านะครับ ก็อันตรายนะครับผม <laughs> ไว้แต่ว่าพี่เขาชำนาญเนาะระบบเบรกก็ มีเบรกที่สาลี่นะครับผมนี่นะอันนี้เป็นคันเบรกนะครับ แบบการขับเข้าเกียร์ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผม นี่นะครับ ระบบเบรกก็ นี่เนาะเห็นเบรกอยู่เนาะ
ช่างแถวบ้านทำกัน
ช่างแถวบ้านทำใช่ไหมนี่นะครับ อ๋อพี่แดงใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่นะครับระบบเบรกนะครับผม เอ บี เอส นะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยใช้แม็กของ Isuzu นะครับ เห็นแล้วน่ากลัวนะครับผมแต่ก็อยากจะลองบ้างไวๆแบบนี้นะครับผม โอเคนะเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ